สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ กับขบวนรถชานเมืองที่ 341 กรุงเทพชุมทางแก่งคอยนะ วันนี้ขบวน 341 ก็ทำขบวนโดยพขรนะครับพี่ปิง พี่ปิงนี่เขาจะเป็นพขรที่ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะ เดี๋ยวมาทักทายพี่ปิงนะครับตอนนี้ออกแล้ว คุณปูนะครับ 4043พี่ปิงโบกไม้โบกมือนะ <laughs> นี่นะครับก็เป็นขบวนสั้นๆนะรถชานเมือง สถานีต่อไปที่จะจอดนะครับก็คือสถานีดอนเมืองนะช่วงนี้ ออกจากบางซื่อไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นทางยกระดับ บรรยากาศนะครับสถานีชุมทางบางซื่อในช่วงเย็นๆช่วงนี้ก็บรรยากาศเงียบเหงานะเพราะว่ารถไฟทางไกลเนี่ยได้ย้ายขึ้นไปอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับวันนี้ก็ทักทายพี่ปิงนะ
ทั้งในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้ให้ผู้โดยสารนำสิ่งของ
สวัสดีครับ